สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีสมาชิกในกลุ่มไลน์ติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรของเรานะฮะ เป็นสมาชิกที่อยู่มานานแล้ว ก็ <laughs> เข้ามาถาม ก็สมาชิกท่านนี้เนี่ยมาถามเรื่องเรื่องรอบปีฮะ เรื่องรอบปี
มีมันมีผลยังไงคะทำไมถึงต้องมาถามเรื่องรอบปี
เรื่องรอบปีทางบัญชีเพื่อจะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลไงฮะ เพราะว่าในรอบปี ห้าเก้า สรรพากรบอกว่าถ้าจัดทำบัญชีชุดเดียวไม่ต้องเสียภาษีเงินได้
ถ้าทำบัญชีชุดเดียวแล้วก็คุณเอ่อคุณจดแจ้งว่าคุณจะทำบัญชีชุดเดียวนะคะ
ครับ
คุณเข้าไปแล้วคุณก็เป็น เอส เอ็ม อี ด้วย
ครับ
ถ้าคุณเข้าสองเงื่อนไขนี้นะคะ คุณถึงจะมีสิทธิ์ได้รับยกเว้นภาษีในปี ห้าเก้า คือไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลเลย
ครับ
ค่ะ
ในปี ห้าเก้า นะ
ปี ห้าเก้า
อ่า คราวนี้ถ้าปีอื่นๆมันก็ต้องเสียภาษีตามอัตราที่เขากำหนดไว้
อ่าใช่สิคะอาจารย์
คราวนี้คำถามก็คือรอบปี ห้าเก้า ที่สรรพากรบอกเนี่ย มันดูยังไง รอบปี ห้าเก้า
อ่ะก็เริ่ม
คือโดยทั่วไปแล้วคำว่ารอบปี ห้าเก้า ของผมเนี่ย ผมก็จะหมายถึงว่าวันที่ หนึ่ง มกราคม ห้าเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าเก้า เนี่ยคือรอบปี รายได้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ผมก็จะบอกว่าถ้าผมไม่จดแจ้งต่อสรรพากรแล้วว่าจะทำบัญชีชุดเดียว รอบปีช่วงนี้ก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้
อืม
คราวนี้ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาไม่ได้ถามรอบปีแบบเบสิกแบบนี้ฮะ เขาถามรอบปีก็คือ หนึ่ง ตุลาใช่ไหม หนึ่ง ตุลาห้าแปด รอบปีของเขานะฮะ จนถึง
สามสิบกันยา
เอ่อ ตุ ก่อน ก่อน หนึ่ง ตุลาก็คือ สามสิบ สามสิบ กันยา ห้าเก้า
ห้าเก้า
ลูกค้าท่านนี้ถามอย่างเงี้ยฮะ หนึ่ง ตุลา ห้าแปด ถึง สามสิบ กันยา ห้าเก้า เนี่ย อย่างเงี้ย อยู่ใน อยู่ใน
เป็นรอบปีห้าแปดหรือรอบปีห้าเก้า
เอ่อเป็นรอบปี ห้าแปด หรือ
ห้าเก้า
รอบปี ห้าเก้า คือถ้าเกิดมันสรุปมันตกปี ห้าเก้า คุณก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลแต่ถ้าเกิดมันตกปี
อืมอือหือ
ห้าแปด
จะต้องเสียภาษีเงินได้นี่
ต้องเสียนะฮะ แต่บังเอิญมัน มันค่อมปีไง ใช่ไหม คำ คำ คำนี้คำว่าสรรพ สรรพากรนี่เขา เขาไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องมีรอบปีเริ่มต้น หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาเสมอถูกป่ะ มันแล้วแต่คุณเริ่มต้นกิจการเมื่อไหร่ ดังนั้นถ้าเกิดอย่างนี้นะฮะ ผมมีคำถามของผมนะ สมมุติผมยกตัวอย่างว่า ถ้าผมไปจดทะเบียน เป็นนิติบุคคลเนี่ยนะฮะ ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ห้าสอง ถามว่ารอบปีของผมมันจะต้องเริ่มยังไงฮะ รอบปี ห้าสอง เพราะผมไปเริ่มต้นนิติบุคคลในปี ห้าสอง ใช่ไหม ดังนั้นรอบปีของผมถ้าเกิดผมอยากจะเอากุมภาชนกุมภาเลย ผมไม่ได้ต้องการตัด สามสิบเอ็ด ธันวา ดังนั้นรอบปี ห้าสอง ของผมก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี ห้าสอง
ถึงสามสิบเอ็ดมกราห้าสาม
ถึงสามสิบเอ็ด มกราคม ปี ห้าสาม อันนี้คือ
รอบปีห้าสอง
รอบปี ห้าสอง แปลว่าเราเวลาเราจะดูรอบปีเนี่ยเราดู วันแรก ถูกป่ะเราดูปีเราดูปีเริ่มต้นเนี่ย
อืม
เนี่ย รอบปีมันข้ามค่อมกันถูกใช่ไหมฮะมันค่อมปีห้าแปดห้าเก้าคราวนี้อยากจะรู้รอบปีของมันก็คือดูนี่เลยมันเริ่มต้นไหนก็คือรอบปีนั้น
อืม
ดังนั้นที่ถามมาเนี่ย รอบปีห้าแปด ถึงสามสิบกันยาห้าเก้าดูตัวต้นมันคือปีห้าแปดมันคือรอบปีห้าแปด
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเป็นรอบปีห้าแปดก็ ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะ
ค่ะ
แล้วพี่ท่านนี้ก็บอกว่า สับเอ่อออดิตผู้ตรวจสอบบัญชีก็บอกว่าต้องเสียภาษี
อ่าฮะ เออไม่ต้องเสียภาษีให้เป็นรอบปีห้าเก้าใช่ไหมคะอ่านแวบ
อะไรนะไม่ต้องเสียภาษี
ๆก็ พี่ลุงเนี่ย
เอ้ยคุณระบุชื่อเลยเนี่ยอ่ะมา
<laughs> พี่เขาบอกว่า ความจริงต้องเป็นปีห้าแปดหรือเปล่าคะอาจารย์ แต่ว่าผู้สอบบัญชีออกงบการเงินมาให้เนี่ยผู้สอบบัญชีบอกว่าเป็นของปีห้าเก้าเพราะฉะนั้นเนี่ยงบของเขาก็เลยไม่เสียภาษีแต่เขาเข้าใจว่ามันเป็นของปีห้าแปดเพราะฉะนั้นต้องเสียภาษีหรือเปล่า
เออพี่ เหรอเนี่ยเขาบอกอย่างเงี้ย เขาถามว่ารอบปีตุลาห้าแปดถึงสามสิบกันยาห้าเก้าใช้สิทธิ์บัญชีเล่มรอบเดียวได้ไหม นะเขาบอกว่า หรือไม่เสียค่าส่วนตัว คิดว่ารอบปีนี้ น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รอบปีต่อไป
ยกเว้น
ค่อยยกเว้นพอดีออดิตออกงบ ยกเว้นภาษี มานะ น่าจะผิดไหมคะ
อืมค่ะ
ออดิตบอกว่าไม่ไม่เสียภาษี
ก็ audit บอกว่าไอ้รอบหนึ่งตุลาห้าแปดถึงสามสิบกันยาห้าเก้าเนี่ย audit บอกว่ารอบนี้มันเป็นของปีห้าเก้าก็เลยได้รับยกเว้นภาษีไม่เสียภาษีสักบาท
อืม ครับ
แต่พี่ท่านนี้เขาบอกว่าส่วนตัวเข้าใจว่ารอบปีนี้เนี่ยเป็นของปีห้าแปด
อ่า
เพราะฉะนั้นปีห้าแปดเนี่ยจะต้องเสียภาษีคือส่วนที่เกิน สามแสน บาทแรก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขาบอกว่าต้องเสียภาษีแล้วรอบหน้าก็คือ หนึ่งตุลาห้าเก้าถึงสามสิบกันยาหกสิบถึงจะได้รับยกเว้นภาษี
อืม ดังนั้นออดิตก็น่าจะผิด
ค่ะ
อ่ะพี่พี่ก็น่าจะถูกนะฮะ
พี่ถูก ค่ะ
<laughs>